สวัสดีครับพบกับรายการ Kla Chanel วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลอุลตร้าแมนนะครับอุลตร้าแมนดาร์กนะนี่ ก็ผ่านไปแล้วจากอุลตร้าแมนดาร์กนะ ตัวนี้อุลตร้าแมนดาร์ก นี่นะ คือไม่ได้ลงคลิปนานเลย อุลตร้าแมนดาร์กมาดูรายละเอียดกันเลย โฟดิโฟกัส โฟดิ อย่างเงี้ย ตอนนี้ผ่านไป เรื่องนี้นะฮะ รวมที่โมเดลจะไม่กินไก่ชุดสองนะ หน้าข้างข้างนะข้างข้างไทยแลนด์นะได้ไทยแลนด์นี่ นะคะ รีบหน่อยนะเวลาจะ1 นาที ก็มาแกะกล่องเลย แค่หนึ่ง โอ้ย นี่ครับไทยแลนด์ นี่นะ เอาตัวนี้มาด้วย วาง ตัวต่อไป ดูแล้วเราก็แกะกันเลย รีวิวโมเดลมันลำบากจริงต้องหาอะไรมาตั้งไว้แล้ว ก็ได้คิงแพนดอนนะ เป็น นี่นะคิงแพนดอนนี่ครับนี่ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ